ผมเล่นโซลิเวอร์นะพี่เกม
กิวไกลไอ้ที่เรา แครี่มันสองอยู่นะ
โอเค full damage เหรอ
พวกมึง
เนี่ยเดี๋ยวน้องน่าจะเข้าเลสอ่ะต้องต้องต้องให้โอ๊ตไปไปโซนแถวๆเนี้ยรออะ
กูบอกกูบอกว่ากูจะ
แล้วม
โซนีได้
หน้าแม่งเป็นตัวมันเป็นตัวที่โซนโซนได้ดีกว่า
กูจะเอาเวเลสมาก็ไม่ ไม่ยอมให้กูเอาเวเลสมา
โซนขึ้นนั่นนะพี่
มัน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 น่าจะฟาร์มมันน่าจะฟาร์มแดงก่อนนะ
ที่ผมคุยกัน
ช่างมันเล่นไปเถอะ
ดูจากทรง ชนะชนะ
ถ้ามันเจอเวเลสกูเข้าไปนี่เจอเวนอมเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยเลยพี่ carry มันแพ้เวเลสอยู่แล้ว
มันดึงแดงออก
ยัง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 ฟาร์มอยู่
ฟาร์มแดงมันฟาร์มแดง ได้พี่ได้ได้ได้ต้นเกม
โอ้ไม่ทันมันเลยมันวิ่งไวมากเลย
มีหน้าเจ็บนะมีหน้าเจ็บนะ
ได้หมดแล้วนะ
ลาวิวข้างหลังลาวิวเกม
โอ้โห
เรียบร้อยหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง บอกแล้ว
เอ้ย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 
แต่
โอ้โห
ลาวิวมันฟรีกับอิกกี้แม่งปล่อย skill ฟรีจัด
นั่นไงมันมันมันฟรีมันฟรีหลายตัวเกมเนี้ยอีกกี้ skill ไกลลาวิวยิงไกลแล้วก็มีทอนอีก
เอาตัวนี้มาแก๊ง
แทงเราจะ ลำบากเพราะว่ามีมีหน้ามันยืนโซนได้ดีกว่าเลย
เอาเอาเอา มาเล่น
แต่เรามีโอมานะ
ไม่เชื่อ นั่นแหละไอตัวปัญหาเลยนะไอตัวเนี้ย
กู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 เชื่อกูยังเชื่อในพลังโอมากูว่ากูยังไหวอยู่
หนักกว่าล็อกซี่อีก
ก็ฟ้าต่อได้นะ จะตีฟ้า
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
ฟาร์มฟ้าแหละ ใช้กระสุนเหลืองฟาร์มฟ้าเหรอ
มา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 
เชื่อเลย โอ้โห
เฮ้ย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 
เหนื่อยป่ะยิงคลิปให้เหนื่อยนะ
เฮ้ยเอาไหมฟอร์เรนเนี่ย
กระสุน
ไม่ไหว
กระสุนม่วงไม่ใช้นอใช้กระสุนฟ้า
เฮ้ยโอมาโอมา
มาแล้วมาแล้วเดินเดินเกมนี้โอมา
ผมรู้แล้วพี่ทำไมมาถึงฟาร์มช้าพี่มันใช้กระสุนเหลืองฟาร์ม
ทำไมอ่ะ เอาเหรอมันต้องใช้กระสุนอะไรฟ้าเหรอลด cooldown เหรอ
ม่วงเหรอพี่ใช้
ม่วงเลย
ม่วงเหรอ
ม่วงใช้ม่วง
เฮ้ย
เฮ้ยมานะมานะเนี่ย
มันใช้เหลืองหนึ่งอะแต่แก
แม่ง
เฮ้ยเอ้ยเราเราดักเราดักฟอร์เรนไหมมันจะมาไหม
ตอนน่าจะไม่ช่
เอาไหมล่ะมี ulti เนี่ย
อยากฆ่ามันว่ะเฮ้ยโอ้
เปิดก่อนได้เปรียบ
เอาเดียวดิ
โห
เปิดก่อนได้เปรียบ
ำได้พี่ได้ได้ได้เอาได้
เปิดก่อนได้เปรียบ อีกกี้เจ็บ
มีหน้าตายมีหน้าตายข้างหลังอะ
โอ้โหความตาม
ไม่ชนะแล้วเนี่ยเกมเนี่ย
ค้อนแดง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 เพื่อน
เอ้ย
ค้อนแดงค้อนแดง
แตกแล้วแตกแล้วขอรับไหมอุ้ยไม่ได้ด้วย
ไม่ลาวิวมันเดินตัดแม่น้ำมาอย่างนั้นวะนะ
มันคิดว่าเราจะอ้อมไปหลังป้อมหรือเปล่า
พี่ว่า พี่พี่ว่าคิดว่าเราแบบเอ้ยไอ้นี่มันไก่ทีมพวกเนี่ยมัน อืม
เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขึ้น
ของจริงโถบอกแล้วโอมามันมา
อืมอาจจะเห็นโอ
The
นี้ขึ้น
มาแล้วแบบอู้ตัวมันขำๆอะไรเงี้ย
and the falling blossoms are this island's song.
อืม
<laughs>
บอกว่า
เดี๋ยวนี้ขึ้
<laughs>
โอมามันมาอยู่
นคอสเขตเลยเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นคอสเขตแล้วเดี๋ยวกูเป็นแทงให้ดีกว่าวะก่อน
ต้องรอเกมมาเคลียร์คลิปนี้
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหแรงเกิน
อาราวิลยิง ulti มาเนี่ยยิง ulti มาเลนล่างเนี่ย
โอ้เอาเหี้ยกู skill ผิดไอ้เหี้ยจะกิ้งออกอีกเวน
เอาดิโอ๊ต ยังไงมึงเนี่ย
เดี๋ยวเอ้ยบูขึ้นบูขึ้นโอโอ โอโอ
โอ้โหโดนป้อมฟาดไปวะเรา
อันนี้พี่
พี่เปิดให้ละพี่เปิดให้ละ
รอเอาเรารอดักมันดีกว่าวะ
พี่ลากพี่ลากเข้าให้ละ
เออ ยังไม่ได้แตะบัฟฟ้า
โอ้โหมันเอาเม็ดเหลืองทำไมมันเอาเม็ดเหลืองฟาร์มวะลาวิวอ่ะเฮ้ยยังไงวะ
นั่นแหละพี่ผมก็เลยงงเลยฟาร์มช้ามาก
ไม่ใช่ลาวิว
ไปแล้วนะล่าไปล่างแล้วนะ
ว่า
บักหรือเปล่า
ครับพอดี
บักไหมหรือยังไง
เฮ้ยสปินมาอยู่อ่ะเฮ้ยเพื่อน
เอาผมล็อกผมล็อก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โบกไหมโบกไหม
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ลาวิว
เราสวนอยู่พี่เราสวน
ลาวิวลงไม่ทันลาวิวลงไม่ทัน ลาวิวอันติ
เกี่ยวได้ผมเกี่ยวได้
โอ้โดนอันติลาวิวอีกกูไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้เล่นกับเขาเลย
ใช่ป่ะ
ตอนนี้ โอ้
เฮ้ย
มาไกลไหมล่ะดูดิ
เซ็งเลย
ขับจาก
วิ่งข้ามแมปมาเลยอ่ะ
วิ่งข้ามแมปมาเลย
ว่าจะขายรองเท้าทิ้งแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเอาจริงๆเลย
เกมนี้เกมน่าจะต้องออกรองเท้าห้าคู่แล้วแหละ
The sound of the waves is the dragon's song.
อืม วิ่งตามเขาไม่ทันเลยไม่ต้องรองเท้าแว้นแล้วเนี่ย
โอ้โหโอมาแม่งสับจริง
มัน
มาดูดิ
ว่ะเกมนี้
จะมีถอนไม่ช่ำ มันยังใช้กระสุนฟาร์มสีเหลืองอยู่เลย
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
พี่มาพี่มาพี่มาพี่ดูอยู่
Like a river in spring,
โอ้โห ไปคนละทางกันเลย
reflecting the moonlight.
โอ้ยไม่ไม่ได้เล่นแล้วฟอร์เรนเนี่ย
เป็นไงเป็นไงล่ะ เป็นไงแล้วโอมามาไหมเล่า
จริงๆฟอร์เรนมันแก้อ้อยได้พี่ หลังจากที่อันติมันไอ้ล้างซีซีอ่ะแบบกดปึ๊บล้างเลย
อืม จริงๆฟอร์เรนมันสู้ได้ไหมโอถ้า
ได้นะเนี่ย
ไอ้
แบบมันช่ำๆเนี่ย
I am the sword of this island and its shield.
ดูได้
แต่ว่ามันไม่ช่ำใช่ไหมรู้จักทรงแล้วเนี่ย
ไม่มีบินนะเอาเอาแดงพอโอ๊ตไม่มีบินถอยแล้ว
เออเออกูถอยเลยถอยกูกูออกได้อยู่
ตัวตัวมันชนะอยู่แล้วพี่แต่ ตะกี้มันอันผมรอมันอันตีหมดแล้วผมก็อันนี้ไงใช้สองอัดกำแพง
อ๋อ ก็คือเรารอจังหวะสอง
ให้มันให้มันติดกัน ถ้าผมไอ้เกาะสลิงใส่กำแพงแล้วผมโหนไปติดมันอะมันจะสตัน
The sound of the waves is the dragon's song.
อืม
อย่างเงี้ย
งานหยาบนะ ออกมากูปั่นไม่หยุดเลย
โอ้ยยังไม่ตาย
เอ้ามานาหมดไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ทุกคอนไม่แตก
โอ้ลิง
สมคอนไม่ติด
เออ
ฟอร์เรน
ตอนยิงผมเบาจัด
ค้อนชุบไม่ได้
ฟอร์เรนเหมือนฟอร์เรนเหมือนจันติไปแล้วนะข้างล่างเนี่ย เนี่ยมันโชว์ลำยับเนี่ย
มันโยนหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันเอาทอนบั๊กเปล่าวะ
ไม่ทอนเล่นเหมือนไม่เป็นนะจริงๆนะ
มันมันเล่นไม่เป็นพี่ใส่กระสุนยังผิดอยู่เลย
เออถ้าถ้าเอาเม็ดเอาเม็ดเหลืองเม็ดฟ้าฟาร์มนี้ไม่ใช่เนี่ยมัน
เอ้าเกมเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ล็อกซี่ยังเล่นไม่เป็นเลยคิดอะไรมาก
ฟาร์มโคตรช้าเลยนะ
ก็บอกว่าเก็บแผนเมื่อกี้เนี่ยเราเราเอาเราเอาแผนมา
พี่พี่พี่สลับเลยพี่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 ฮัลโหลฮัลโหลพี่ฮัลโหลฮัลโหล
แอน
เอาไหมเอาฟอร์เรนก่อนไหมเนี่ย
เราได้ได้แหละ
บนแตกนะ
หมุนสองไหมหมุนสอง
ก้อนเนี่ย
ปึ๊บ แตก
ไปอยู่เดี๋ยววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกกี้อีกกี้หลังอีกกี้หลัง
เจอหมุนสองเข้าไป
ไม่ป้อมละโอ้รีบจบดีกว่าเหี้ยเริ่มเกมใหม่ดีกว่า
นี่
The blowing wind and the falling
มามามาได้ได้ได้
บนแตก
ไม่ตึงเลย
ทอนแม่งมั่วส่งจัด
เดี๋ยวไปไปไปบนละ ทอนทอนทอนกำลังไปกลางนะ
ไม่ถึง ปึ๊บ โอ้หลบไม่พ้นกระสุนป้อมอีกป้อมหนึ่ง เกือบหลบได้นี่
เฮ้ยโอ้โหฟิกมาเลยเหรอพี่ชายอ๋อฟอร์เรนก็มั่วเหมือนกันนี่หว่า
ยังไง
ฟอเรนไม่ช่ำนะพี่ฟอเรนไม่ช่ำผมพูดเลย
เฮีย ฮะ
ยิงได้นะแตก
ฮะฟอร์เรนเป็นไร
โอ้เอ้ยแตกแตกว่ะ
โอ้ได้คู่ด้วย
เรียบร้อยโอ๊ตตัน
โอ
ไอ้เหี้ยไม่
ไม่ช่ำพี่
้
ทันแล้วมึงถอยเลยโอ้โห
ฟอเรนไม่
ไม่ใช่ค้อนกูแม่งวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยดูมานากูดิ
ไอ้เหี้ย
น่าจะไม่มีใครตาย
ไม่ช่ำตีนี้ไม่ช่
หรือว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนพี่จับโอมาหรือเปล่าวะมันเลยแบบ
The blowing wind and the falling blossoms are the
หวาดระแวงอ่ะ
อ้าวเล่นกันไม่ถูกเลยดิเจอมากันนะ
silence.
อาจจะมือสั่นแล้วตอนนี้พี่ว่า
ไอ้ที่ระบับออกไปไหนเนี่ย ฮะ
ำไม่แบนอ้อยเลยพี่
หวาดระแวงแล้วเจอโอมานี่เอาจริง
Like a river in spring,
เฉือนค้อนหนึ่งกริ้งกริ้ งกริ้งนะ
reflecting the moonlight.
ได้เนี่ย
เดี๋ยวได้บับแดงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักเลยเดี๋ยวรู้จักเลยโอ้โหไม่โดนวะ
ได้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 
ๆกำลังไปเติมกำลังไปเติม
ออก
อะไรล่ะทอนอะไรล่ะทอน
โหสลิงมาตรงนี้ไง
I am the sword of the silent and its
โอ้ โดนคอ
มาเนี่ย
อยากอยากโชว์อีกกี้วะ
แต่อีกกี้กับมีน่านี่เล่นเป็นอยู่ เออไม่เท่าไหร่
เอาไหมนี่ป้อมนี่มา
The blowing wind and the falling
เอาไว้ใจเย็น
ตุ้ม
blossoms are the silence.
ใจเย็นพวก เอ้ย
เจอทุบไปหัวหลุดอ่ะบอกเลยค้อนอันเนี้ยหัวบุ๊บอ่ะ
พอเลยมันเคลียร์กลางไปแล้วอะ
ฟอเรน
I am the sword of the silent
ฟอเรนยับจัดอะเกมเนี้ย
and its shield.
ตั้งแต่เจอฟอเรนมา วันเนี้ย เกมนี้น่าจะยับสุดแล้ว
โอมา โอมาทุบโชว์หลังหลังกำแพง พี่ว่านะน้องโอน่าจะเป็นเพราะบารมีโอมา
Those who fall under the fanged sword
อืม โอมานี่ของ
นี่เนี่ยดูดิ โอ้ฟอร์เรน
will be swallowed by the waves.
เล่น
มันคิดอย่างจ
แตกเหี้ยเหี้ย
โอ้โหปาด
พอเลยแหก
ปาดซีปาดซี
โอ้โหนั่นก็ยิงไม่ยั้ง <laughs> โอ้โห
มั่วกว่าจะมีคนมั่วกว่า
กี้
เอาเพ
อ่ะให้เขาไปเก็บงาน
อืมเอาเอาจัด
น้องโอ อันนั้นมันบ้านเขาปะ <laughs> ของจริง
เข้ามาแล้วอ่ะเข้ามาแล้ว
มันไปถึง
ออกไม่ได้
มันไปแล้วใช่ไหม
Like a river in spring,
อุ้ยโอ้โหไวโอ
เกมเกมมามา
reflecting the moonlight.
โอ้โหไวโอยิงป้อมแตก
หนูรักหายไปเลย หนูรักหายเลย
โอ้โหฟอเรนฟิกหาเลยโอ้โห
เฮียฟรีพร้อมกันเลยอะ
ทันไหมครับ
เอา โอ้โห เจ็บใจทวะดอกเนี่ย
เฮ้ยดูโอมาโอโอมาวิ่งมาแล้วมันหนีว่ะเห็นไหมดูดิมันหนีว่ะโอมาวิ่งมา
พอเล่นแม่งมั่ว
เฮ้ยมันกลัวเราจริงว่ะ
เออมันกลัวโอมาว่ะจริงๆนะเว้ยดูจากทรงอะ
Those who fall under the fanged sword
การเงินมีปัญหา ปรึกษาไว
will be
เฮ้ยมีคนอยู่
โอ
swallowed by the waves.
เอ้ยเราเอา dark ไหม
เราควรจะเอาตั้งแต่ช็อตเมื่อกี้แล้วแต่เราห้าวอะไรกันยังไม่รู้เลยนะ
เรานักสู้ไงเกม
มามามาโอมามามา
เดี๋ยวตีได้งามจ่ายไหม
The sound of the waves is the dragon's song.
ระวังนะเล่นกับมันมั่วตามมันเลย
อดีตลาวิว
An enemy has been defeated.
โอ้ออกไม่ได้
ออกได้ไหมออกได้ไหม
An ally has been defeated.
ชีวิตตอนตอนมันเริ่มแบบเริ่มอันนี้นะพี่เริ่มเริ่มใช้กระสุนถูกแล้ว
เออ
เอาเหรอ
หรือว่าเน็ตมันไม่ดี
หรือ
เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี
มันก็ยังใช้สามสี่อยู่นะ
เน็ตเน็ตไม่ดีเมื่อกี้เนี่ย
มันมันก็ยังใช้สามสี่อยู่เหมือน
Sword pierces your soul.
เดิม
ำมันมีของมันก็ยิงแรงอะ
เล่นได้ก็จริงอ่ะแต่มันเบาอ่ะผมบอกเลยมันเบา
ของไม่ทันไวโอหรอกถอนมานะ
มาแต่เรารีบจบเอามันไปอยู่บนแล้วนะเอาปล่อยมังกรมันตรงนี้แหละปล่อยอัดหน้าป้อมนี่แหละมา
ใช้ม่วงสองเหลือง
The sound of the waves is the dragon's.
หนึ่งนี่แรงกว่านะจริงๆไม่ก็ไม่ก็ฟ้าต้อง
โอ้โห
ก็สไลด์
เชี่ยโดนอันตีลาวิวเต็มกระบาล
มันน่าจะกลับไปแล้วพี่
มังกรตีป้อมอยู่อ่ะ
แตกแล้วองค์กร
แตกแตกได้ละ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 ได้ป้อมด้วย
แต่แล้ว
กลับก่อนดีกัน
นี่ดูดิใครใครใครตีป้อมแตกดูด้วย
นี่ <laughs>
โอ้ยกูไปยิงแต่นานแล้ว
เธอนั้นยัง
โอ้โห
เธอนั้นยังกับบา
I am the sword of
กูยิงแต่ไฟกูตาย
สุก้า
silent and its shield.
แล้ว
เอาไหนต่อทีนี้กลางเหรอมันจะแตกกันนะสองพัน
ทำบนก่อนเลย
เดี๋ยวพี่ไปเล่นเองก็ได้
สิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ
เธอนั้นอย่างกับบาสุก้า
เอานะเลทมา เลทมาแครี่สองนะ
เพื่อนผมจะเข้าไอ
The sound of the waves is the dragon's song.
เดี๋ยวโอมาเปิด แล้ววะ
เพื่อนผมบอกจะเข้าไอดีอะพี่
เอาเหรอ เอาแล้วน้องโอจะเล่นต่อเอาเอาตัวไหนมาเล่นทีนี้หรือว่าไม่จะเลิกละ เอาพี่บังอยู่พี่บังอยู่
ผมมี บูฮาวายอยู่อะ
บัวฮาวายด้วย
อุ้ย ใช่
อุ้ยโอ้โหกดแรงเกิน
โอ้สูไม่แตก โคลิทู
แมน
ทิมเมอร์ทิมเมอร์ทำท่า
เอ้ยโอมาโอมาโอมาเปิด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 
ก็
โอ้โห
เปิดในป้อมด้วย
โดนปอดตีตาย
อาบอกเกมมิ่ง
ไปไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย สวนไปแล้ว
เฮ้ยต้องเอาแล้ว
โอ้หมด หมดแมว
Double kill.
เรียบร้อย ล่าสุดหลุดไปแล้ว
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนก่อนได้ไหมเนี่ย
โอ้ยยืนรับป้อมอยู่เนี่ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้
เดี๋ยวรับหมดรับหมดรับหมด ดอกว่า ล่าสุดหลุดไปแล้ว
บอกหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนก่อน
โอ้โหนี่ขนาดมันลำไม่โดนอะไรมึงเลยนะแค่มันเอาขามางัด
อืม
เอา
ขาเฉยๆนะ
มาเมื่อกี้เอาปอกดาบไปเฉย
เอาโดนป้อมยิง
เป็นไอดี เป็นไอดีอ่ะ
น้องโอจะเปลี่ยนไอดีใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ก็คุณดูสิคุณดูสิ คุณของผมตันเปี้ยเลยนะ
ดูดูดูเดี๋ยวตันศัตรูไปแปดวิเนี่ย
แผนนี้ อ่าครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง นายพี Channel ด้วยนะครับส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายไปแล้วครับ